มสุนั่นเองค่ะ จะมาทุกคนชวนฝันกันนะคะ กับพระเอกกับนางเอกนะคะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นหมากปริญแล้วก็น้องญาญ่าชอบไหมคะ
น้องญาญ่าเหรอฮะไม่ครับ
ฮะมีคนไม่ชอบญาญ่าด้วยเหรอเป็นไปได้ยังไง
ไม่ละสายตาจากเธอแน่นอนนะ <laughs> ครับ
อ๋อแน่นอนอยู่แล้วเพราะน้องย่าของเรานะยิ่งโตยิ่งสวยแล้วก็ยิ่งเซ็กซี่ด้วยจนคุณแม่เนี่ยหันขวับอย่างนี้เลยนะ
ตำแหน่งสาวเซ็กซี่ตัวแม่ของมาดามชักจะสั่นคลอนซะแล้วล่ะค่ะ เมื่ออยู่ๆนางเอกหน้าแบ๊ว ญาญ่า อุรัสยา ก็หันมาเปลี่ยนลุคเพราะเห็นใส่ชุดออกงานเซ็กซี่ขึ้นทุกวัน ที่บอกว่าที่กล้าใส่แวบวับแวมแวมก็เพราะโตขึ้นก็เลยมั่นมากขึ้น โอ๊ย สาวกว่าสวยกว่า แถมยังเซ็กซี่กว่าแบบเนี้ยมาดามอารมณ์เสียอ่ะ
อืม มันจะ summer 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 แล้วค่ะพี่ <laughs> มั่นใจขึ้นเพราะว่ารู้สึกว่าโตขึ้นค่ะ แล้วก็อาจจะว่าผอมลงนิดนึงด้วย <laughs> บางชุดแม่ก็แบบว่ามองค้อนแล้วมองค้อนอีกแต่ว่าก็ไม่ได้ห้ามค่ะถ้า
ส่วนพระเอกร่วมช่องนายหมากปริญก็พอกัน เพราะขยันขยันถ่ายรูปซิกแพคแน่นๆ ลงไอจีให้สาวแท้สาวเทียมดูฟรีๆ อยู่บ่อยๆอุ้ยแบบเนี้ยหวานใจคิมเบอรี่ไม่ว่าอะไรเหรอตัว
โอ้ยนางชอบนางชอบนางชอบ หน้าร้อนเนอะเออถอดเสื้อดีกว่า <laughs> ก็หวังว่าจะมีหนังสือหรือว่างานก็นะติดต่อไปด้วยนะ
ทำดีหวังผลแบบนี้ มาดามขอยกมือสนับสนุนรัวๆค่ะ